IRC ครบรอบ 55 ปีในประเทศไทย เดินหน้าสู่อนาคตอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Driving Sustainability พร้อมเปิดตัวยาง IZ Radial ประสิทธิภาพระดับสนามแข่ง บริษัท Innovay Rubber ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือ IRC ผู้ผลิตยางชั้นนำจากความร่วมมือระหว่างทุนไทยและญี่ปุ่น ฉลองวาระครบรอบ 55 ปี แห่งการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Driving Sustainability ตอกย้ำบทบาทการเป็นผู้ผลิตยางที่เน้นความยั่งยืน ผ่านการบริหารจัดการ โดยผู้บริหารจากทั้งสองฝั่ง ที่ทำงานร่วมกันอย่างเหนียวแน่นตลอดกว่า 5 ทศวรรษ พร้อมเปิดตัวยางใหม่ IRC IZ Radial สำหรับ Big Scooter 300-350 cc ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีระดับสนามแข่ง ในวาระพิเศษนี้ทาง IRC ได้ทำการส่งมอบหมวกกันน็อก 55,000 ใบ เพื่อส่งต่อความปลอดภัยสำหรับการเดินทาง และเป็นการขอบคุณลูกค้าคนสำคัญทั่วประเทศอีกด้วย
ครบรอบ 55 ปีนี้นะครับของทาง IRC เนี่ยทาง IRC มีกิจกรรมที่สำคัญโดยหลักเลยครับคือการมอบนะครับหมวกกันน็อกนะครับ 55,000 ใบนะครับสู่ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกๆท่านนะครับผมถือว่าเป็นการเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวมอเตอร์ไซค์ทุกๆท่านนะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็มีการเปิดตัวนะครับ ยางรถจักรยานยนต์นะครับ RSC 001 ซึ่งเป็นยาง Structure Radial นะครับ รุ่นแรกของประเทศไทยสำหรับ Big Scooter 350cc เจตนารมณ์ของทาง IRC นะครับ ก็ทาง IRC เนี่ยจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ สร้างโมเดลใหม่ๆ มาตอบโจทย์ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือทั่วโลกเราคาดหวังว่าเราจะสามารถที่จะกระจายสินค้าให้ไปทั่วประเทศให้ได้นะครับผมครับ
ก็รู้สึกถึง คุณสมบัติที่ยางตัวใหม่ก็คือ IZ Radial เนี่ยครับก็คือทำให้เราได้ใช้เหมือนประสบการณ์คือที่เราได้ทดลองทั้งในสนามแข่งด้วย ก็คืออย่างบนท้องถนนเนี่ยก็มีโอกาสไปทดสอบ แล้วก็ทั้งสนามอย่างพื้นที่เปียกแล้วก็พื้นที่แห้งเนี่ยตรงเนี้ยคือเราไปลองมาทดสอบมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยก็ตรงตามที่ผมเคยแจ้งไปหรือทาง IRC ได้แจ้งเลยก็คือมันสามารถยึดเกาะได้ดี ควบคุมได้ง่าย ระยะเบรกเนี่ยค่อนข้างสั้น แม้กระทั่งในเรื่องของพื้นเปียกและแห้งเนี่ยทำให้เราเหมือนรู้สึกมั่นใจดีกว่า รู้สึกถึงความปลอดภัยในเวลาเราไปใช้บนถนนอย่างเงี้ยอย่างความเร็วที่ใช้เนี่ยผมก็ได้ทดสอบมาในสนามช้างเลยว่าเราลองไปทดสอบความเร็วจริงๆซิว่าเป็นยังไง ซึ่งบนท้องถนนเนี่ยเราไม่ได้ใช้เท่านั้นอยู่แล้ว ก็การันตีได้ว่าในเรื่องของความเร็วที่จะใช้กับเนื้อยางกับยางเส้นนี้มันค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกปลอดภัยดีกว่า ต้องบอกว่าถ้าเราจะทำความเร็วมากน้อยแค่ไหน แต่ก็คงไม่เท่าในสนามแข่งนะครับ ก็ยืนยันได้เลยครับว่าเรื่องของความมั่นใจเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของความรู้สึกที่เราจะได้ฟีลลิ่งกับยางตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับยางรถแข่งเลยครับ